ขอต้อนรับสู่ Forgotten Memory นี่จะเป็นเกมที่จะเป็นการเอาชีวิตรอดในร้านพิซซ่าเพรสอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ แขกรับเชิญในครั้งนี้เราก็มี 4 ท่านที่เข้ามาร่วมเล่น ในเกมนี้กัน 1 ก็คือพี่บอสครับผม 2 ก็พี่ตุ๋น 3 ก็พี่นาย 4 ก็เฟิร์สนั่นเองครับ ในแมตช์ครั้งนี้เราจะเล่นกัน 4 คน แต่ว่าเรามีรายชื่อคือ 5 คนรวมผมด้วย ก็จะมีส่วนหนึ่งที่พี่นายก็จะเปลี่ยนสลับคนมาเป็นพี่ตุ๋นนะครับผม เอาละในจังหวะนี้เราก็ขอเริ่ม ในคืนที่ 5 กันเลยครับ เกมได้ดำเนินการ
ทำไมมันเขียนแบบนี้
ก็มันเป็นคืนที่แบบว่า โอ้ Jesus Christ
มีอีเวนต์เนี่ย
ว้าว
นี่แค่คืนห้าแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้ทำไมเสียงมันดังจังผมว่าผม ได้ครับอุ้ยสว่างจังอ่ะ
ดูไฟฉาย
มัน
โอ้โห
เอาขึ้นมายังไงมันเอาขึ้นมายังไง
กด F ครับ
กูซื้อไฟฉายใหม่มากด F กด F
กดแล้วก็คลิกซ้ายเพื่อเปิดไฟพี่แต่เราต้องประหยัดหน่อยนะครับ
เออทำไมของกูมันสว่างจังวะ
F ทำไมของกู
พี่สว่างมากเลย
เป็นในเนี้ยธรรมดา
มึงยังไม่ได้เปลี่ยนอ่ะดิมึงซื้อแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน
ว้าวเดี๋ยวผมขอเช็คอะไรก่อน ผมมองไม่เห็นเลยวะมันทำไมมันมืดจังวะ
พี่ดูกล้องไม่เป็นอ่ะใครทำหน้าที่ดูกล้องไปเลย
ผมก็ไม่ค่อยผม
เฮ้ย ไม่ต้องมันไม่ต้องดูใช่ไหมทีนี้
ดูได้ไม่ดูก็ได้พี่ ก็ขอต้อนรับสู่เกม
ตอนเนี้ย
Roblox กับ Five Nights at Freddy อุ้ย
คนใน โทรศัพท์เราอะ โดนแดกหมดแล้ว
โดนตาย
ไอคนที่คุยโทรศัพท์กับเราเนี่ย
ใช่ตายไปแล้ว
อือฮึ
แล้วกูก็ใช้ไฟฉายได้อย่างสิ้นเปลืองมากตอนที่หมดไปเร็วครึ่งนึง
เชี่ยผมมองไม่เห็นเลยพี่มันมืดเกินไปวะ
collect แบตดิมา collect แบตดิ
<laughs> เฮ้ยมันต้องมืดๆอย่างนี้แหละ เกมผีถ้ามันสว่างอะมันจะน่ากลัวตรงไหนวะ
มืดมากไฟฉาย โอ้โห มันมืดจนไฟฉายผมมันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะพี่ไหนพี่ลองเปิด test ใหม่อีกรอบนึงพี่ <laughs> เนี่ยโอ้โห
ฮาม
ดูดิ พี่เหมือนแบบเปิดไฟในโฆษณาใน
ใช้
TikTok เลยพี่ที่แบบว่าแม่งส่องทีแบบเห็นทุกอย่างเลย
เองต้องเข้าใจคนเคยผ่านด่านมันก็จะประมาณนี้แหละ
นี่พี่อันนี้ไฟฉายพี่เผื่อไฟฉายพี่หมด
เปิดไฟโฆษณาใน TikTok
พี่ต้องไปให้ถึง arcade แค่นั้นเอง
อ้าวผมเก็บไฟฉายแล้ว
<laughs> แล้วก็ไปยืน arcade ทิ้งไว้
<laughs>
นะที่พี่เคยเล่น
ถ้าศัตรูมานี่พี่ต้องกดปิดประตูทันทีแล้วพี่แบบว่าประตูหนีบเราตายได้เหมือนกันนะพี่ระวังด้วยนะ
จริงเหรอ
เหมือนว่า
ไม่
วิ
ผมเคยโดนประตูหนีบตายแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
ว้าย
พี่ปิดประตูแล้วโอ้ย
<laughs> มันมาไวมากเลย
วันนี้เหรอเฮ้ย
อย่าละ
แล้วประตูเดียวอ่ะที่มันมาประตูเดียว
อีกประตูนี้ก็มาได้
มาได้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องแบบหักมุมนิดนึง
เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงฟ็อกซี่ป่ะ
หรอ แต่ผมไม่เคยโดนฟ็อกซี่เลยวะผมเคยโดนแค่แบบว่า
เออ เสียงเฮ้อเฮ้อเฮ้อเนี่ยใช่ฟ็อกซี่ป่ะ
อ่า
เฮ้ยไฟดับพี่ไฟเริ่มจะดับแล้ว ไฟมี
เฮ้ยเราต้อง
เอาแล้วไง
ปัญหา
ไปแยกกัน
ไอ้ไทยเอ็กไปไหนพี่ไอ้นายมาเดี๋ยวพี่
เฮ้ย ผมจะรับมือไหวเหรอพี่ฟ็อกซี่มันเริ่มเดินแล้วมั้งอะ
นี่ห้องไฟมันไปฝั่งซ้าย
ไฟ
มันเดินออกมาทางนี้แล้วเลี้ยวซ้าย
พี่สว่างเกินอะผมอยากให้พี่นำหน่อยพี่ <laughs> ไฟพี่มันสว่างมากเลย
อ๋อกูต้องไปเหรอเอาเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวผมไปแล้วพี่เดี๋ยวผมไป
พี่ดูกล้องไม่เป็น
เออเดี๋ยวพี่อยู่ให้ไง
เฮ้ย โอ้ไฟฉาย
ไอ้ไทยไอ้อยากกลัวดีวะ
มันเงียบแล้วไทยไป
ไฟฉายผมมองไม่เห็น ไปพี่นาย
มองไม่เห็นนี่เราไปด้วยกัน
เออ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
บอกทางหน่อยดิ
อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ย
เสร็จแล้วเออตรงไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเชี่ย
ตรงไป <laughs>
<laughs> ใครมาวะ
อะไรไอ้ไทย
ผมเห็นนู่นมันเดินตามผมว่าแล้วผมก็วิ่งออกมาผมไม่รู้ตัวอะไร
ไอ้ไทยมึงทิ้งไอ้นายไว้คนเดียวไอ้ไทยมันเดินไปแล้ว
<laughs> พี่นายไปทางไหนทางซ้ายเหรอ
ไอ้ตรงไปให้สุดทางเพื่อน
โอ้ย โอ้ย อ้ายเหี้ย
มันแดกไอ้ไทยไปแล้ว
แล้วมันยืนตรงรอประตูเลยอ่ะ
ไม่ให้ตรงไปสุดทางแล้วกูตรงไปสุดทางแล้วไปไหนต่อ
พอตัวสุดท้ายปุ๊บเลี้ยวซ้าย
นี่อ่ะไฟสว่างพี่เตี้ยไฟพี่โคตรสว่าง
ไม่เห็นอะไรเลยทุกอย่างมืดมนไปหมด
อะไรกูมารับแล้วอะไรกูมารับแล้วว้า
เลยไป ตรงไปเลยพี่ ไว
ไปมึงไปรับ่
ไม อย่า พี่ ว้า
มึงไปรับใครไปรับใครมา
โอ้ย สองตัวแม่งยืนอยู่ตรงนั้น
ไอ้ไทยแตกแล้ว
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาความมืดอย่าเข้ามา
ไอ้ไทยเองสเปกเตดไอ้นายได้ปะ
โอ้ผมตายแล้วแม่งเดี๋ยวผมดูได้อยู่
ตายแล้วดูไอ้นายได้ไหมอะบอกทางไอ้นายอะ
ดูได้อยู่พี่ พี่นายออกขวาหน่อยพี่หันแขวนขวาแล้วเดินตรงไปพี่
เนี่ยเหรอ
ใช่เลยครับ ผมไม่รู้หุ่นชิก้าแม่งมันมาจากไหนตอนเนี้ยคือมันรู้มันน่าจะอยู่
เฮ้ย
ไงต่ออ่ะ
แถวโซนเนี่ยเลี้ยวซ้ายพี่ตรงไปนิดนึงแล้วเลี้ยวซ้าย
มึงพูดเหมือนกูเห็นทางเลย
ได้เลยพี่ตรงมาเลยพี่ตรงมาเลยมันจะมีเครื่องอยู่พี่เปิดฝาพี่พี่ไม่ใช่ตรงไป
ให้ท่อ
พี่ออกซ้ายนั่นเนี่ยข้างๆพี่เห็นป่ะ
เออ
ไอพี่เข้าท่อเราไปพี่
ได้ยินเสียง
ไอ้นายเขาอยู่ไหนวะ
เขาอยู่ห้องไฟพี่นี่พี่เห็นว่าเออตรงนี้พี่
กู อุ๊ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปเคลียร์ออกซิเจนให้นะ
กูเปิดไฟแล้วเพื่อนกูเปิดไฟแล้วหนึ่งอัน
ได้เลย
ไอ้
ต้องไปอันหนึ่งพี่
อุ๊ย
เฮ้ยตัวนี้ขยับเปล่าวะ
ไงต่อไทย
ไปฝั่งพี่พี่อยู่ไหนวะ เดินตรงไปพี่เดินตรงตรงพี่ตรงไปตรงไป
ไปอีกฝั่งหนึ่งไปไหน กูต้องไปไหน
ตรงไปพี่แล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายอ่ะ
ซ้ายพี่ตรงไป
เฮ้ยกูจะขาดหายใจตายแล้ว
ขอโทษเพื่อนกั้นหายใจไว้
เลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายอ้าว
เออ
<laughs> อากาศหายใจไหม
ไอ้นายมึงตายพร้อมกูใช่ไหม ออกซิเจน ตายเพราะออกซิเจนหมด
ออกซิเจน มันเสียงนั่นเอ้ยผมยังไม่เห็นชิกาเลยผมไม่รู้ว่าชิกาได้จะจู่โจมด้วยนะพี่
เออ ไม่จู่ไม่จู่
ไม่จู่ ไม่น่าจะเจอนะพี่น่าจะเจอนะ
ไม่จู่แน่นอน มันอาจจะจู่แถวนี้แต่มันจะไม่จู่โจมเราโอเคมันจะเป็นพอทางแยกเนี้ยมันจะมีสองห้องขวาก็จะมีห้องหนึ่งซ้ายก็จะมีห้องหนึ่ง
ทำไมไฟมันสีแดงวะพี่คืออะไรวะ
เราไปขวาก็ได้ ขวาคือห้องนี้อันนี้คือ restart อันแรก เห็นปะตู้เนี้ย
โอ้โหเนี่ยถ้ามีแสงอ่ะรู้แต่แรกแล้วเนี่ย
เปิดมา เออ
ใช่พี่ นี่คือแสงที่แบบโคตรจะสว่าง
<laughs> โอเค อันนี้คือตู้แรกอีกตู้หนึ่งก็คือ พอทางแยกเราก็เลี้ยวซ้ายแทน
ข้าจะไปทำอีกอันหนึ่งคือเลี้ยวขวา
อุ้ยแต่ชิก้าอยู่อ่ะ
โอ้ย ไม่ได้จู่โจมเลย
ชิก้าตัวนี้ถ้าเรามองมันมันจะไม่ขยับ
อ๋อถ้าไม่มองมันจะขยับเลยพี่
ใช่มันทางเข้าอยู่ตรงชิก้าเลยนะ
ว้าวเกินไปเปล่า
โอเค
ตรงหน้าพี่
ไหนไหนไหน
นี่อันนี้ก็เป็นกันบัง ขำต้องเอามันแอบไม่ได้หรอเข้าไม่ได้ดีวะ
เข้าไปได้นี่
จำได้ว่ามันต้องเลี้ยวซ้ายไปอะ
ใช่ใช่เรากลับ
ใช่
เฮ้ยเสียงตุ๊กตาเสียงเพลง
ทางเดิมเลย
อุ้ย
เสียงเพลง
อะไรพี่
ไปไปไปกลับ
อ๋อเออว่ะ
กลับ
เงยหน้าเช็คเงยหน้าเช็คดี
เฮ้ยเฮ้ย
กูต้องเงยหน้าเหรอ
ต้องรีบไปก่อนทันอยู่ เฮ้ยทันบอกว่าข้างหน้ามีก็
เฮ้ยโดนแดก
ใครโดนวะ
เดี๋ยว
กูเงยหน้าขึ้นไปเจอแม่งแดกเลย
อ้าว
<laughs>
ถ้ามันกินในนายแล้วถือว่ารอดปะวะ
มาริโอเน็ต
เนี่ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วพี่กลับไปแล้ว
น่าจะทันอยู่มั้งไปปิดดิ
โอเคมันกินเพื่อนเราไปทีนึง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ที่ได้ใช้พลัง
มันก็แค่เหมือนทำ damage ใส่เราเหรอพี่
โอเค ไม่
มันฆ่าเราเลย
มันตายเลย
หนึ่งทีวันฮิตเท่านั้น
วิเสียงยำยำมาอีกแล้ว
เจมาแล้วยำยำ
เฮ้ยทานหมดอีกแล้วทานหมดอีกแล้ว
ต่อดมดมดม <laughs>
เมื่อกี้ตู้ไฟกลางนี่ใช่ไหม
อยู่ฝั่งขวาพี่ฝั่งขวา
ใช่ ทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายเหรอพี่ไม่ใช่นะ
อ๋อต้องชิก้า
ใช่ใช่ตรงทางชิก้าเลย
ว้าว
อุ้ยอุ้ยก
เชี่ยวูว้ย
จ้องไว้กูจ้องไว้อ้า
เอา มันอยู่ใกล้เกิน
ไหนบอก จ้องแล้วไม่กิน
มันไม่กินเว้ยเพื่อนแต่ว่ามึงใกล้ไป
นั่นดิ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไทยเอ็งมองมันไว้เอ็งมองมันไว้
งั้นพี่นายยืนดูอยู่ก็ได้แบบว่ามันมีอะไรเสียเลย
ดูม่านดูม่าน
ใช่ดู
มันเปิดแล้ว
<laughs> กูไม่อยากตาย
ตอนนี้ไฟมันไฟ
โทษนะโทษนะเอ้ยปิดทันปิดทันไม่มันปิดทัน
เรื่องไฟนี่มัน
เอ้ยสวย
ไฟเสียสองจุดไฟเสียสองจุด
อุ้ย ตกใจสองจุดนะ
ไอ้ไหนไปขวาเลยไปขวาเลยพี่มองให้พี่มองให้
ได้เลยพี่
ไฟเสียสองจุดไฟเสียสองจุด
เดี๋ยวผมออกขวาก่อน
<laughs> เกือบแล้ว
อะไรพี่บรรยากาศพี่เหรอ
เออใช่
ผมซ่อมอันหนึ่งแล้ว
โอเคโอเค
โอเคงั้น
ไทยอ้อมไปไทยอ้อมไปอ้อมไป
อุ้ย ทันอยู่ว่าต้องรีบไปแล้วพี่
ประตูพัง
ไอ้นายไอ้ไฟมันซ่อมไปอันหนึ่งแล้วใช่ปะเพื่อน
ไม่ยังเสียสองอันอยู่
เอ้าอ๋อมันดับเลย
ไอ้ไทยมึงยังไม่ได้ซ่อมมึงแค่เปิดใช่ไหมตะเกีย
ไม่ผมซ่อมพี่ไม่ได้เปิดเลย
อ๋อ restart ด้วยเหรอ
กูอยากบอกว่าไฟมันเสียสองอันและตอนนี้ไฟในห้องดับแล้ว
ใช่ใช่
เออไทยเร็วรีเร็วพี่จ้องมันอยู่มึงอ้อมทำไมอันเดิมยังไม่ได้กดเลย
ผมกำลังอ้อมพี่ เอ้าไอ้เหี้ยมันคือทางไหนวะ
เออไม่เป็นไรเอาอันใหม่ก็ได้เอาอันใหม่ก่อนเอาอันใหม่ก่อนเดี๋ยว
ผมงงว่ะ มันเดินอยู่ทางไหนเนี่ย
เดินวนไปเรื่อยๆเดินวนไปเรื่อย
พี่พยายามปิดม่านให้อยู่แต่ว่า
เชี่ย ไฟฉายผมกำลังจะหมดพี่เอาหมดแล้วกูเรียบร้อย
หน้าห้องมันมีตัวอะไรเดินอยู่ไม่รู้ตอนนี้ออกซิเจนเสียด้วยออกซิเจนเสียด้วย
ๆ โน
เชี่ยผมตายพี่เชี่ย
เฮ้ยเสียซ่อมแล้วหนึ่งอันซ่อมแล้วหนึ่งอันบอส เหลือ
ไอ้ไทยเองได้ซ่อมปะ
ซ่อมผมซ่อมไปอันเดียวเหรอ
เหลืออันเลี้ยวขวาอันหนึ่งอันที่ยังไม่ซ่อมอ่ะ
ที่ผมโดน
อ่ะเลี้ยวขวาแล้ว
โกลเด้นผมโดนโก
ได้ปะ
โอเค
ลเด้นฆ่าตายแล้ว
ไฟซ่อมแล้วไฟซ่อมแล้ว
เย้ไอ้ไทยไปซ่อมออกซิเจนเลยน้องชาย
ได้เลยพี่โอ้โหพี่แต่พี่ก็ต้องมาช่วยผมเลยพี่นายไปกับผมก็ได้พี่
โอเคไปด้วยกัน
<laughs> มันมีสองตัวไม่ใช่หรอก
กูยืนจ้องชิคานอยู่เนี่ย
แป๊บนึงนะ
พี่บอสต้องรอดได้พี่
พี่ได้ยินเสียงหน้าห้องมันโจมตีมา
ไอ้เหี้ยทานผมหมดโอ้ย
เฮ้ยพี่ติดอะไรอ่ะพี่เดินไม่ได้อ๋อเดินได้ พยายามรีบอยู่พยายามรีบอยู่
กูหายใจไม่ออกแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งขวาเรา
กูจะแตก
มันอยู่ห้องขวา
เชี่ย อ้า
กูว่าแตกสาม
ไอ้ไทยเปิดเจทันไอ้ไทย
เฮ้ยผมต้องเปิดทัน
เจทันเลย
ให้ ได้
ได้แล้วได้แล้วพี่ เฮ้ยผมแต่ผมอยู่เนี่ยเอ้ยเชี่ยผมทำอะไรไม่ได้
พี่เป็น spectator ให้
ไอ้ใจแล้วเหรอ
ครบ3ชีวิตแล้วดิ
เชี่ยไม่นะพี่
อันนี้
ชีวิตแรกมาริโอเน็ตชีวิตที่สอง เป็นชิก้าชีวิตที่สามก็
เรียบร้อยเลย
สละชีวิตแทนในไทยตะเกีย
แล้วผม
เอาหน่อยเว้ย
ไอ้เฝ้าห้องออกซิเจนไว้ก็ได้ถ้าอยากเฝ้าห้องออกซิเจนไว้เดี๋ยวให้บอสมันเล่นกับ
แคมป์ตรงนี้แล้วทั้งนั้นนะ อุ้ยเสียงแล้ววะ
มึงลืมมาริโอเน็ตหรือเปล่า
มาริโอเนตมันออกยังไม่พี่
ใช้ยืนหลังที่กำแพงเลย
แต่ไปแต่
พี่ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ <laughs> พี่กี่โมงแล้ว
เสียง มาริโอเน็ตมันออกไปแล้วมันไป
เฮ้ย
เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าหาเงยหน้าหา
ไหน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 
มันเป็นอิสระแล้ว
เชียร์แล้ว
ไทยห้ามเดินนะไทยห้ามเดินนะหมีอยู่หน้าห้องนะ
ผมเงยหน้าเดียวว้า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 ว
เงยหน้าหา ปิดม่านไปยังอ่ะปิดม่านไปยัง
ยังปิดไม่ได้
เชี่ยมันอยู่จมพายุอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้ตี 5แล้วตอนนี้ตี 5แล้วโมงเดียว
ว้ายเยี่ยมแม่เออ โอ้ยผมโดนแล้วพี่
ได้แตกแล้ว
ยังอยู่อยู่พี่
ไทยรอดไทยรอดไทยรอด
เอ้ย
มันเพราะ
จ้องหน้าทันใช่ปะ
ไอเชี่ย
หน้าทัน
ไฟดับสองอันอีกแล้ว
พี่ไปได้บ่
ไอ้ไทยออกซิเจนแบบมันไม่ไอ้นี่แล้วมึงมาไฟเหอะ
ผมปาไม่ได้พี่มันอยู่ข้างหน้าผมอะผมไปผมก็ตายอยู่ดีพี่ อะไรพี่
บอสโดนบันตี
ผมต้องไปช่วยใช่ไหมเนี่ย
ไทยระวังซ้ายซ้ายมีตัว
เฮ้ย ว้ายขี้
ไอ้ไทยโดนเนี่ย เฮ้ยสวยสวยเกิดพร้อมกันเกิดพร้อมกันทั้งคู่เกิดพร้อมกันที่ห้อง
เดี๋ยวเราก็วิ่งเลยพี่เราวิ่งดีกว่านะ
เอ้ยแต่เวลามันน่าจะเหลืออยู่นะ
ทันปะ
เราน่าจะได้อยู่
6 โมงพอดี
หกโมงเหรอุ
ส ด
หกโมงเหรอเย้ เอามา <laughs>
เฮ้ยคืนที่ห้าแต่อันนี้แบบ normal นะ
ใช่พี่ normal ถือว่าดีแล้ว เย
อะไรก็เสีย้ง
แล้ว custom night มันทำอะไรได้วะ
เอาไงก็คือผีมัน
อ๋อน่าจะปรับระดับเปล่า custom ในอะ
จะวิ่งทั้งคืนเลย
เหมือนแบบว่าคล้ายๆเหมือนเกมตัวหลักอะพี่
ปกติอะผีมันจะ จริงแล้วก็ออกกลางเวลา
เย้
เฮ้ย
อันนี้ผมเห็นใครอะเนื้อเรื่องเหรอทำไมไม่เห็นเข้าซีนเลยวะ
เนื้อเรื่อง
นายทำอะไรเนี่ยเพื่อน
แม่งให้ต่อยประตูไอ้เหี้ย
เชี่ยเสียงอะไรเหรอ
มันมีไม้ติดอยู่ออกไปไม่ได้
แม่งบอกให้เพื่อนต่อย
หาทางทำอะไรสักอย่างสิต่อยมันไปกันได้
พี่จะต่อยบ้าจริง
แชร์ลงมาแชร์ลงมา บ้าเลยวะเนี่ย
มาแล้ว
จ๋าเอ
พี่เฟสสวัสดีครับ
ทำไมเราไม่ต้องเป็นคนจ้องมันนะ
แม่มันอยู่นิ่งๆอ่ะ
มันก็จำสแกร์
อย่า
มันอาจจะเป็นตัวดีก็ได้นะ
มันอาจจะไปข้างเราก็ได้
เออมันอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้
อย่าเอ้ย ไม่
เสียงสุดท้ายของเพื่อนเรา
แต่ได้เช็คนะทำไมกูได้เช็ค0
เรียบร้อย
บาทอะกูตาย
จริงเหรอ
เอาพี่ตายอ่ะ
ประกันไม่จ่ายสักบาทเลยอะ
ไม่ได้ตังค์เหรอพี่
เหี้ย มึงไม่ทำประกันไว้ดิ
ไม่ได้ตังค่าศพด้วย จบแล้ว จบ
อ๋อเมื่อกี้
แสดงว่าถ้าสมมติตายสองต้อง
เมื่อกี้จำ cutscene ได้ป่ะใน cutscene ไม่มีตัวกู
ใช่พี่ไม่มีเหมือนว่า
ใช่
ไม่มี
ตรง
เหรอ
เจ
ที่มันเป็นตัวใครตัวพี่บอสป่ะแล้วก็ตัวผมเหรอ
ใช่ตัวไอ้นายไอ้ตัวที่ต่อยประตูอะตัวไอ้นาย
ตัวไอ้พี่นายดิเออตัวต่อประตู แล้วก็เป็นตัวของพี่บอสเปล่าวะที่เป็นมุมมองอะน่าจะเป็นตัวของพี่บอส
เออตัวขี้โวยวายอะ
ใช่ตัวผมว่าน่าจะเดี้ยงไปแล้วค่ะผู้หญิง แต่เรายังไม่ตายกันพี่
ลูกเจ้าของร้านน่ะ เขาก็เลยให้แบบตั๋วออกมาจากร้านก่อนให้กุญแจออกมากูเนี่ยเป็นคนที่เอาไม้ขวางพวกมึงไว้เองอะ
<laughs>
เออเชื่อพี่แม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล my friend
เอ้ยเอ้ยเอาฮัลโหลฮัลโหลเอาฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
เอาแล้วไม่ปิดประตูฮัลโหลหวัดดีหวัดดี
เจอเกลือ
ไอ้เนี่ย
หวัดดีหวัดดีเออเอา
ทำไมกด E ไม่ได้อะ
เฮ้ยมันล้มว่ะพี่
ก็มีคนอยู่ไง
เออ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลไอ้เหี้ยมันปิดประตูด้วยมันยังอยู่พอ
เดี๋ยวพาไปดูไก่เหล็กไก่เหล็ก
อันนี้ตัวตลกแกล้งไงอะ
ฮะ
เป็นตัวตลกกดปิดม่านปิดม่าน
อ๋อมันไปแล้วอะ
เอ้าชิบหายแล้ว
ไอ้ที่มันอยู่ในกล่องอะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ไอ้เฟิร์สปลดปล่อยตัว
แล้วทำไม
อย่าลืมเงยหน้าอย่าลืมเงยหน้า
ตลกอีกแล้ว
เงยหน้าเงยหน้าเดี๋ยว
เงยหน้าเช็คข้างบนหัวดิ
ไอ้หมอนี่
เออบางทีมันอาจจะเกาะหัวเราก็เป็นได้
โอ้ได้คุย